สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับกวนเปิดไฟเนี่ยไอนะครับ ก็สินค้าวันที่นะครับ 18 นะครับ 2566 นะครับ ก็พามาชมนะครับ power ของ MICROTECH นะครับ วันนี้นะครับMT 2008 นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับขับ 15 ได้ข้างละ 2 นะครับ ขับ 12 ได้ข้างละ 2 นะครับ 18 นะครับ 18 น่าจะข้างละ 1 นะครับ ถ้าขับเบสก็ 18 15 ข้างละ 2 นะครับ 12 ข้างละ 2 นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ MT 2008 นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ประมาณ 90% นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับนี่ครับฝาบนนะครับ ใช้งานน้อยนะครับ ตัวนี้ใช้งานน้อยมากนะครับ ของมือเดียวนะครับ ของมือเดียวนะครับ สายไฟนะครับ อยู่ในตัวเลยนะครับ ด้านสัญญาณด้านหลังนะครับ ก็ สัญญาณเข้าก็จะเป็น XLR ก็ได้ หรือจะเป็น jack phone นะครับ สัญญาณออกจะเป็น jack phone ก็ได้ หรือจะเป็นขั้วนะครับ หรือจะเป็น speakon นะครับเนี่ยครับ speakon ขั้ว jack phone นะครับ พิเศษนะครับ ตัวนี้จะมี cross ในตัวนะครับ ถ้าลูกค้าขับเบสนะครับ ลูกค้าค่อยมากดเบสนะครับนี่ครับ กดเบสนะครับ ตัดเบสนะครับ ถ้าลูกค้าไม่มี cross ก็เอาสามารถเอา mix ต่อเข้า power ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัด cross เลยนะครับ ท่านไหนที่มี cross แล้วก็ปิดนะครับ อันนี้ก็เปิดนะครับ อันนี้ mono stereo นะครับเราก็กดสเตอร์ไว้นะครับบางท่านมี 15 คู่หนึ่งก็ขับเบสข้างนึงนะครับ อีกข้างนึงก็ขับกลางก็ได้นะครับ เช่นกันนะครับ เหมือนกันนะครับ สภาพ 90% นะครับ โคตรสวยนะครับ ของมือเดียวนะครับเนี่ยครับ ใช้งานน้อยมากนะครับ ตัวนี้นะครับ MT 2008 นะครับ ของ MICROTECH นะครับ นะครับ ใครที่กำลังมองหาก็ เข้ามาชมได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ตัวนี้จะมี cross ในตัวนะครับ กด cross นะครับ กดไปทางเบสนะครับ จะเขียนว่าเบสนะครับ แล้วก็หมุน volume นะครับ ลองปรับดูนะครับ ลูกค้าชอบแนวไหนแข็งหรือนุ่มนะครับ ก็ลองปรับดูนะครับ ต่อข้างนะครับ ต่อข้างนะครับเพราะเราเล่นสเตอร์นะครับ เราก็ต้องกดสเตอร์นะครับ อีกข้างนึงเราจะขับกลางนะครับ เราก็ปิดนะครับ ไม่ต้องกดไปเบสนะครับ เราก็ปิดไว้นะครับ เหมือนกันนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ เข้ามาชมได้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ คิดแค่ 3,500 บาทนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ คิดแค่ 3,500 บาทนะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ 3,500 บาทนะครับ MICROTECH MT 2008 นะครับ 3,500 บาทนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ สวยๆนะครับ 15 นะครับ ข้างละ 2 นะครับ 12 ข้างละ 2 ได้สบายนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ อยู่จังหวัดไหนนะครับ ไม่สะดวกมาก็ โอนนะครับ เดี๋ยวเขาส่งให้นะครับ ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ เช็คเครดิตก่อนโอนได้นะครับ ผมมีตัวตนแน่นอนนะครับเนี่ยครับเครื่องใช้งานปกตินะครับ เครื่องใช้งานปกตินะครับ หน้าจอนะครับ จะวัดอุณหภูมิแต่ละ channel นะครับ อันนี้ก็สเตอร์นะครับ เหมือนกันกับ PV 13นะครับเนี่ยครับ 3,500 บาทนะครับ มีจอดิจิตอลด้วยนะครับ 3,500 บาทนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0837398945 นะครับ 0837398945 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ นะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับสวยๆนะครับ 95% 90% นะครับกิ๊กๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับข้างหนึงขับเบสข้างหนึงขับกลางก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับ เลือกการใช้งานเอาเดอร์ครับเดอร์ชอบตัวไหนก็จัดนะครับ เดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ อันนี้ขับกลางนะครับ ชัดๆนะครับ นะครับ 3,500 บาทนะครับ นะครับ อันนี้ขับกลางได้ขับเบสได้นะครับ15ขั้นละ2นะครับ12ขั้นละ2นะครับ 3,500 บาทนะครับ นะครับ อันนี้เบสนะครับ นะครับ อันนี้เบสนะครับ ชัดๆนะครับ นะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับของ MICROTECH MT 2008 นะครับสภาพสวยๆนะครับใช้งานปกตินะครับราคาอยู่ที่นะครับ 3,500 บาทนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 0837398945 นะครับ 0837398945 นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์ผ่านปทุมธานีก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมได้นะครับมีแค่แท่นเดียวนะครับสภาพสวยๆนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับขับเบสนะครับ15ข้างละ2นะครับ12ข้างละ2ได้สบายนะครับข้างละ2นะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผมราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับผม